ยังไม่มีมติให้เปิดกทมแซนด์บ็อกซ์ 15 ตุลา รอศบคชุดใหญ่เคาะ ย้ำมาตรการกักตัว 14 วันคงเดิม แม้ตัวเลขผู้ติดเชื้อดูลดลง 17 กันยายน 64 ที่ทำเนียบรัฐบาล แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบค กล่าวถึงกรณีเตรียมเปิดพื้นที่นำร่องกทมแซนด์บ็อกซ์และหลายจังหวัด เพื่อรับนักท่องเที่ยวว่า เมื่อวานนี้ทางกทมและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้หารือกัน และเสนอแผนว่าจะมีการจัดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวกทมแซนด์บ็อกซ์ ศบคชุดเล็กรับทราบ แต่ยังไม่ถือเป็นมติที่อนุมัติในเรื่องกทมแซนด์บ็อกซ์ 15 ตุลา เพราะการเสนอแผนดังกล่าวต้องทำเป็นขั้นตอน โดยพื้นที่หารือร่วมกันในส่วนที่เกี่ยวข้อง และจำเป็นต้องเสนอผ่านกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้มีการตรวจสอบมาตรการอย่างรอบคอบรัดกุม เพราะกทมเป็นพื้นที่ใหญ่และมีความหลากหลายในพื้นที่ เมื่อกระทรวงสาธารณสุขพิจารณาแล้วจะต้องหารือร่วมกับศบคชุดเล็กก่อน แล้วจึงเสนอศบคชุดใหญ่อนุมัติ เพราะการอนุมัติพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวจะต้องทำเป็นขั้นตอน และเป็นมาตรการเดียวกันในทุกพื้นที่ และมีการประเมินโดยสาธารณสุข หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องด้วยว่าจะกำหนดให้เป็นพื้นที่นำร่องได้ เช่นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และในแง่การพบผู้ติดเชื้อไม่ได้หมายความว่าถ้ามีผู้ติดเชื้อแล้วจะไม่สามารถดำเนินการได้ แต่ระบบสาธารณสุขที่รองรับจะต้องมีความพร้อม แพทย์หญิงอภิสมัยกล่าวว่าเมื่อจะทำแซนด์บ็อกซ์ที่ไหนก็ตาม จะต้องพิจารณาหารืออย่างรอบคอบ เมื่อมีการพูดถึงเปิดพื้นที่นำร่องกทม ก็มีคำถามตามมาว่าการกักตัว 14 วันจะยกเลิกหรือไม่ ซึ่งคำตอบจากมติสปก.ศบค.ในวันนี้ยังคงมาตรการกักตัว 14 วันใน AQ ตามมาตรการสาธารณสุข ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง และเริ่มมีการทบทวนการเปลี่ยนไปเป็นสถานที่พักแบบที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ทำชาพลัสเพื่อให้บริการนักท่องเที่ยวได้ โดยเฉพาะบุคลากรที่ทำงานใน AQ ส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนแล้ว คงต้องติดตามมติศบคชุดใหญ่ในเรื่องของกทมแซนด์บ็อกซ์และพื้นที่นำร่องจังหวัดอื่นต่อไป